วันจันทร์ แต่ตัวเจาะได้จานให้วิ่งรูด6เนาะ อยู่ไหนเนาะ <laughs> มันออกกำลังแพ็คของอยู่ไม่ได้ดูไหมเอาป้าเบิ่งมันออกแล้ว มันออก26เนาะ826ล่าง48อาจารย์ให้6เจาะขามพี่น้อง ก็เน้น61กับ67นั่นแหละมันก็ไปออก6226นะผู้ใดๆเนี่ยคือคนนักลงทุนน่าจะได้อยู่ถ้าคนมักชอบเม็ดเดียวหางเดียวอาจจะไม่มีโชค ได้ค่ะ26ได้4หางก็คือกลับด้วยก็เป็น2หางล่างด้วยอีก2หางเป็น4หางเลยแล้วโอกาสมันก็น้อยนะนี่คือวิธีคิด ของวันนี้นะพี่น้องนะ คิดว่า น่าจะมาเต็มๆเลย0วิ่งรูด0นะครับประจำวันพุธ นี้นะวิ่งรูด0เน้น22 20และ04 40มาเน้นก็สิเด่นได้ตัวเน้นนะพี่น้อง <laughs> ก็เห็นเน้นก็คือว่าเฮ้าคือขีดเส้น ใต้เนี่ยนะคำว่าเน้นนะ คือเล่นเยอะกว่ามูจักน้อย ก็ได้เพิ่มขึ้นมาขนาดออกตัวนี้ ถ้าออกตัวอื่นเราก็ได้ คือกัน นะครับหรือเลข3ตัวก็เล่นตัวนี้4ตัวก็เล่นตัวนี้เท่านั้น เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปออกตัวไหนเนาะตัวเจาะข้ามหรือไม่ข้ามแต่ที่นี่แน่มันมีมาเนี่ยแน่นอนอย่างสี่นะ คือวังหันเนี่ยมันก็ยังเจาะข้าม นะครับเพราะนั้นก็ลูดเอาเด้อถ้าเข้าได้500 <laughs> นั่นแหละคุณสมใจนะรูด5บาทเข้าได้5นะ รูดเอาพี่น้องเอาให้มีกำไรก็เหรียญเลข3ตัวจักบาท2บาทก็แล้วแต่เด้อนะครับ เฮาบ่ฮู้วันสิออกตัวใดเฮาก็เป็นคาดการณ์นะ ความน่าจะเป็น จากสถิติมันก็เดินดีเด้ ดีกว่าเฮาไปขูดต้นไม้ด้วย <laughs> ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วเด้จะเข้างานแล้วบางคน พิมพ์ออนซินให้เห็นเนี่ยเดี๋ยวขอดูในเครื่องอะ เครื่องที่ไหลมันไม่ขึ้นไหม พิมพ์นะครับช่วยพิมพ์ให้มันขึ้นมาในเครื่องนี้เกือบ2 นาทีเพิ่งเห็นคุณอะไรนะ วาสนา คุณวันนีนะพิมพ์ออมสินนะช่วยกันเนี่ยพี่น้องช่วย จะได้เช็คระบบ สัญญาณด้วย เพราะตอนนี้ไลฟ์มาเป็นเวลา1 ชั่วโมง2 นาทีละมันอาจจะเครื่องร้อน นะ เดี๋ยวรีบนะ เดี๋ยวมันจะตัดก่อนนะครับออมสินนะครับนะอาจารย์ให้ไปเม็ดเดียวได้วันนี้อ่ะออมสิน วิ่งรูด7นะครับเม็ดเดียวเลยพี่น้อง8 7 6ตัวเจาะก็เท่านั้นเลยนะทั้งบนล่าง76 78และ68นี่คือออมสินเด้อ นะครับอย่าเพลินอย่าลืม <laughs> เอาออกก่อนรัฐบาลนะครับ ออมสิน ออนแขนเลย แค่นนะครับตามนี้ ลองเบิ่ง นี่คือหวยออมสิน เพราะออกวันที่1นะครับถ้าบุญมีวาสนาส่งเนาะ เขาจะได้ไปร่วมบุญ บวงสรวงปู่ในวันที่14ด้วยกัน อาจเป็นจะให้โชคก่อนเฮาบ่พี่น้องต้องไปเบิ่ง ต่อไปรัฐบาล ใครยังไม่เคยเห็นเนาะ รัฐบาลนะครับดังตัวใดเนี่ยพี่น้องใครซื้อแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดตัวเด่น ตัวเด่นตัวเด่นเด่นหลักเด่นรอง เด่นหลักเด่นรอง และเด่นล่าง ตามสูตรไหม ท่านได้บอกว่าตัวใดได้เต้าเดี๋ยวจะบอกว่าตัวเด่นล่าง ตัวเด่นล่างหลักสิบตัวเด่นล่างหลักหน่วย ตัวเด่นล่าง หน่วยบน ดัง72คุณสอนนรินทร์นะ <laughs> ว่าจะ ยังค่ะ นะ เล่นได้ที่อาจารย์ให้ เล่นได้ทุกตัว แต่อาจารย์จะเล่นทุกตัวนะครับในไฟฟ้าแต่มันจะหนักที่ ชุด4ตัวเนี่ยชุดเลข3ตัวไหมนะเดี๋ยวจะบอก คุณเจี๊ยบเดี๋ยวคอยฟังได้เล่นหนักหน่วย2ใช่ไหมอาจารย์ฟังเดี๋ยว อาจารย์จะเอาตัวที่มันเข้าหลักหน่วยของงวดเมื่อกี้มันมีอยู่2สูตร สูตรหนึ่งแต่อาจารย์ไม่ ของอาจารย์ชอบ ที่ให้เมื่อกี้มัน7 7 8 9เนาะ ที่อาจารย์เด่นงวดที่แล้วเดี๋ยวขอดูเลขวิ่งก่อน วิ่งงวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่งอะไรเนาะทุกคน อยู่ในเครื่องนี้ไปไหนล่ะ ของวันที่1กันยา มันมาลางนะให้0และ1มันมา91เมื่อกี้วันที่16เนาะ เดี๋ยวหาก่อนเด้อพี่น้อง ลงดบดบนี่อ่ะ วันที่ผ่านมา 6มาล่างเดี๋ยวอาจารย์บอกไหม มันสูตรเมื่อกี้เนี่ยที่เด่นล่างคือหลักมันเป็นหลักหน่วยแต่ว่ามันมาหลักสิบก็คือ4นะเดี๋ยวจะบอกของงวดนี้ตัวที่เป็น4ของงวดเมื่อกี้คือตัวไหน ของงวดนี้ตัวเด่น มันมา13งวดเลยเด้อพี่น้องเด้อในงวดนี้7และ8ฟังเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนิดหนึ่ง นะเดี๋ยวจะให้ดูตัวเต็มก่อนเนาะ7และ8มันจะมาตัวไหน จะมาตัวไหนนะคือตัวนี้เดี๋ยวจะอธิบายทีละอย่างเด้อ ฟังก่อน แคปไว้เดี๋ยวจะอธิบายตามฟังเด้อพี่น้องตัวเด่น เด่นจริงๆเดี๋ยวที่อาจารย์ให้ความสำคัญว่า7กับ8ตัวไหนจะเข้าวินแต่ว่า7เป็นบน8เป็นล่างฟังเด้อที่เด่นของหลักหน่วย ที่อาจารย์ว่าเด่นชนจริงๆก็คือ2แต่อาจารย์ให้น้ำหนักไปที่เป็นของบน แต่ฟังเด้อที่มันเป็น4เด่นที่มันมาเป็น4 6ล่างเมื่อกี้ คือ1เด้อพี่น้อง อาจารย์เลยทำเป็น7 1 7 2 8 1 8 2 4หางเลข3ตัว มักว่าเดี๋ยว ตัวที่มันเป็น4 6อ่ะ ที่มันเป็น4งวดเมื่อกี้อ่ะ คำนวณมันเด่นงวดนี้คือ1งวดเมื่อกี้บนมันออก 12เนาะ ออก12แต่อาจารย์ ตัวเด่นน่ะ ตัวที่1อ่ะมันเป็น2แต่ว่าตัวเด่นเนี่ย7และ8มันก็เด่นของมันเหมือนเดิมไหมก็เลย บวก1ลบ1แล้วมาก็คือตัวเด่นที่สุดก็คือ2ลด1แล้ว1มันก็มีของมันอยู่แล้วก็เลยเป็นที่มาของ1 2 3ในหลักหน่วย คือสิบลดลง0ถ้า0ก็กันไว้ก็ได้ นะครับแต่ถ้าอาจารย์คิดว่าจะน่าจะ1 2 3และตัวไหนจะเข้าวินเท่านั้นแหละ แต่น้ำหนัก ยังอยู่ที่1และ2แต่ชอบถึงชอบมากก็คือ2อาจารย์ถึงหนักอยู่72และ82น่าจะอั้น lottery ก็หาซื้อไม่ได้ นะชอบเหมือนกันชอบ471อันนั้นก็ชอบคือกันพี่น้อง ก็ซื้อ lottery เยอะอยู่นะ lottery เดี๋ยวคนอาจจะไม่เห็น นะเห็นไหม นะซื้อเท่านี้แหละนะครับ81 82 71 72นะ27ก็กลับด้วยอยู่ นี่คือ lottery ซื้อชุดหาใบเด้พี่น้องไม่ได้ซื้อชุดใบเดียวเด้ <laughs> อันนี้ก็หลายอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท ที่ 7,000 นี่ก็คือไปซื้อในศูนย์มันเด้ สนามบินน้ำเนี่ยตลาดขายส่งสนามบินน้ำกองสลากผัด ศูนย์การค้าสลากไทยได้จังใด